อันนี้กูก็เห็นด้วยนะตาเป็ด กูเห็นด้วย เห็นด้วยกับมึงสั่งสอนลูกได้ดี หาแต่สิ่งดีๆให้ลูกถูกนั่นคือคำว่าแม่ แต่มึงลืม ลืมว่ามึงมึงเพิ่งต่อว่าแม่ ให้คนอื่นไปด่าแม่มึง เหมือนกัน แม่มึงอ่ะ ก็อยากให้มึงได้ดี อยากให้มึงมีอนาคตที่ดีไม่งั้นเขาไม่ส่งให้มึงเรียนหรอก จริงไหม พอมีครอบครัว เขาก็อยากให้ลูกมีครอบครัวที่ดี เหมือนมึงในตอนนี้มึงบอกว่าโอ้โห เนี่ยแฟนลูกมึงเนี่ยนะไม่ดื่มเหล้าไม่ดูดบุหรี่ไม่นู่นนี่นั่นไม่โอ้โหไม่เสเพดีมากก็จริง มันจริง แม่ทุกคนอยากให้ได้แบบนั้น รวมทั้งแม่ของมึงด้วย รวมทั้งยายด้วยอยากให้มึงได้ดี อย่างที่มึงบอกว่าโดนครอบครัวบังคับ ให้แต่งงาน กับไอ้โซฟีที่มันไม่รู้หนังสือ อีสัตว์ มึงควรรับรู้ไว้มึงเลือกเอง ยายห้ามแล้วห้ามอีกห้ามแล้วห้ามอีก ก็ไม่ฟัง มันจะดีเหรอลูก มันเข้าคุกมาสองครั้งแล้วนะ มันไม่ดีมันหาคนอื่นดีไหม ไม่ได้รักคนนี้รักคนนี้จะตายอยู่แล้ว ถ้าไม่ได้ ถ้าไม่ได้คนนี้หนูจะตายแล้วเออ พอสรุปสุดท้าย พออยากจะเลิกบอกว่าโดนครอบครัวบังคับ โดนพ่อแม่บังคับ อีสัตว์ แหม มึงย้อนกลับไป กับโอ้อยากจะรี return ได้นะอยากให้มึงดูจังเลยตอนที่ พ่อแม่บอกให้เลิกเออมันไม่ดีหรอกลูก พอลูก ลูกอ่ะลูกของตัวเองอ่ะ เรียนหนังสือส่งให้เรียนหนังสือมีความรู้น่าจะได้ดีกว่านี้หน่อย น่าจะได้ผัวที่ดีกว่านี้ว่าง่ายๆอ่ะ มีความรู้กว่านี้หน่อย อันนี้อ่านหนังสือก็ไม่ออกเขียนหนังสือก็ไม่ออกแถมติดคุกมาแล้วสองครั้ง พ่อแม่ไม่มีใครอยากให้ได้หรอกแบบนี้อ่ะ เหมือนมึงพูดเป๊ะเลย แต่พอตอนสุดท้ายมึงก็โทษพ่อโทษแม่อีสัตว์ หาว่าเขาบังคับมึงกดดัน กดดันให้มึงได้แต่งงานกับ คนที่ไม่รู้หนังสือ แล้วพอมาวันนี้มึงบอกว่าโอ้ถ้าเป็น ถ้าเป็นลูกมึงนะมึง ไม่ให้เข้าใกล้หรอกถีบออกเลย แม่มึงเนี่ยโอ้โหเป็นแม่ที่ดี ประเสริฐ ยายเนี่ยเป็นเป็นแม่ที่ไม่จริงใจครอบครัวนรก ไม่จริงใจกับมึงตรงไหน ไม่จริงใจกับมึงตรงไหน บอกให้มึงเอา เอาคนไหนอ่ะเขาอยากให้มึงได้ดีมีครอบครัวมีฐานะครอบครัวที่ดีไม่อยากให้มึงได้ ผัวขี้คุก ในความเป็นพ่อเป็นแม่อยากให้ลูกได้ดีทุกคน แล้วมึงมึงกลับบอกว่าพ่อแม่เนี่ยไม่จริงใจกับมึงครอบไม่มีใครจริงใจกับมึง คำคำนี้มึงควรเอาไปพูดกับลูกมึงได้แล้วนะ ว่ามึงก็ไม่ได้จริงใจกับลูกมึงเลยถ้าแบบนั้นน่ะ มึงไม่ได้จริงใจกับลูกมึงเลย เพราะว่ายายก็ทำเหมือนกันกับมึงอยากให้ลูกได้คนที่ดี จริงไหม แล้วมันไม่ใช่แค่ มันไม่ใช่ว่าโอ๊ยต้องเปิดตัว มึงเคยไป มึงได้ไปฟังไหมอ่ะ เขาเรียกอ่ะเขาเรียกอ่ะอบรมอะอะไรอ่ะ ผู้ปกครองเหรอ ปีละสองครั้งน่ะ อืมครูเขาก็แจ้ง ครูเขาแจ้งว่า คบกันได้ แต่ห้ามจัดงานเอิกกระเลิก แต่มึงคงไม่จัดหรอกเพราะว่ามึงอ่ะมึงเคยบอกนี่ว่าลูกสาวมึงอ่ะไม่เอาค่าดอง ถ้าไม่เอาค่าดองมันหมายถึงอะไร ไม่มีคุณค่าค่ะไม่มีคุณค่า